Music Arms
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็ Music Arm เนี่ยเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้มาสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับอาจารย์ที่เป็นตำนานมือกีตาร์ร็อกในเมืองไทยเราเลยนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับอาจารย์กิตติ กีตาร์ปืนครับผมสวัสดีครับอาจารย์กิตติ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์นะครับรวมถึงถามเรื่องราวของอาจารย์นะครับว่า อาจารย์เนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับดนตรีอะไรยังไงบ้างนะครับ
คือกีตาร์เนี่ยอาจารย์จำได้เลยตอนนั้นประมาณ อายุประมาณสัก12 13เนี่ยแหละ ก็ ไปยืมเพื่อน อันนี้ไปยืมเพื่อนเป็นกีตาร์โปร่งเล่นแต่จำได้เลยก่อนจะยืมเขาเนี่ย เขาสอนคอร์ด C จับยังไงก็จับไม่ได้อะ
อืม เพราะว่าแบบไม่เคยเล่นมาเลยใช่ไหมครับ
เมื่อไม่เคยเล่นแล้วนึกว่า เอามาจับที่บ้าน ก็มันคือเลิกจากโรงเรียนอ่ะ ก็เอามาจับที่บ้านดีดในบ้านก็ไม่ได้มันหนวกหู
อืม
เพราะเมื่อก่อนมันสมมติว่ามีไฟเล็กๆสักดวงก็สว่างแล้ว คือมันไม่ค่อยมีไฟไง
อืม
อยู่ที่บ้านนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นบริษัทที่ ขายยาผลิตยาไทย
ครับ
จะมี ดอกไม้ต้นไม้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับผลิตยาแล้วก็อาจารย์ก็เอามา จำได้แม่นๆเลยว่าเฮ้ย พอเขาสอนขณะที่เขาสอนนะเราจับไม่ได้
อืม
คอร์ดซีเลยนึกว่าเฮ้ยคิดตอนนั้นนะ สงสัยคง ชาตินี้คงเล่นกีตาร์ไม่เป็นแล้ว
ครับผม
ก็เลยบอกขอยืมหน่อยได้ไหม ขอยืมเอามา ดีดที่บ้านเขาก็ให้ เพื่อนคนนั้นชื่อหนุ่ย
อืม
ก็ยังเจอกันอยู่นะก็ถือว่าเขาสอนอาจารย์มาก่อนแรกก็เขาอยู่ที่ตอนนี้อยู่ลำปาง
ครับผม อ๋อครับผมก็คือเป็นกีตาร์ของเพื่อนของอาจารย์อาจารย์ก็แบบขอยืมมาซ้อมที่บ้านอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็แนะนำการเล่นด้วย
แล้วก็ ใช่ ก็ พอคือระหว่างที่เขาซ้อมคอร์ดซีสอนน่ะ
ครับ
ยังจับไม่ได้ก็เลยยืมมาสักคืนหนึ่ง
<laughs> แล้วก็เอามาฝึกต่อเองเหรอครับอาจารย์
มาฝึกก็ ฝึกก็ทั้งคืนนะ แล้วก็ได้ประมาณ2คอร์ดก็คือคอร์ด C กับ A minor แต่ว่าคอร์ด C ก่อนไอ้คอร์ด C เนี่ยเป็นคอร์ดที่คิดว่าเล่นไม่ได้
อืม
แต่พอเสร็จแล้วเอามาก็ ป่านนี้บางทีอาจารย์ยังคิดอยู่เลยเฮ้ยตอนนั้น คิดในใจว่าเล่นไม่ได้แล้วตอนนี้มันนะ โอเค นั่นแหละก็เล่นได้แล้ว
ครับผม ครับก็นำมาฝึกเองด้วยตนเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ผมอยากรู้ว่าสมัยของอาจารย์เนี่ยครับถ้าแบบเริ่มต้นฝึกกีตาร์เลยนะครับแบบยังไม่ได้แกะเพลงยังไม่ได้ถึงขั้นตอนการแกะเพลงเนี่ย
อืม
แบบเป็นหนังสือหรือว่าเป็นสื่ออะไรครับที่ทำให้เราได้ดูคอร์ด หรือว่าดูคอร์ดเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
เออ มันน้อยมากเมื่อก่อนจะมี IS Song แต่ว่า เรา ช่วงแรกๆก็รู้สึกว่า เราก็ไม่ได้ดูเราจะมีกลุ่มเพื่อน
ครับ
อยู่ในบางซื่อด้วยกันเนี่ย ก็เสร็จแล้วพอเริ่มมันก็เหมือนจะต้องหาเพื่อนที่เล่นดนตรีแล้วเริ่มไป เฮ้ย เพลงนี้เล่นยังไงเพลงนี้เล่นยังไงแรกๆอ่ะเอาอย่างเงี้ย ถ้าเปรียบเทียบกับ น้องๆเด็กๆสมัยเนี้ย
ครับ
มันฟ้ากับเหวเลยนะ
อืมครับผม
มันไม่ใช่แค่ฟ้าและพื้นดินนะมันลงไปอีกอ่ะ
ก็คือเป็นเพื่อนๆเป็นแก๊งแก๊งเพื่อนๆที่แบบว่าช่วยกันเล่นดนตรีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วในเรื่องของการแกะเพลงอะครับอาจารย์อย่างสมัยนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ามี
อ่า
YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ
การแกะเพลงในสมัยก่อนอ้าวถ้าการแกะเพลงนี้ต้องเริ่มเข้ามาว่าเราเริ่มเล่นในผับในบาร์เนี่ย เราต้องเอาไปตอนนั้นเลยนะเพราะมันตอนแรกๆก็เขาจะมีสอนเสริมให้แต่พอแกะเพลงคือเริ่มเพลงที่เราอยากจะรู้แล้ว
ครับผม
มันต้องมาถึงตอนนี้แล้ว เราใช้วิธีเปิดตู้เพลง
อืม
เพราะไม่มีตังค์ซื้อเครื่องเมื่อก่อนเขาเรียกว่า turntable ก็คือ
ครับผม
ให้เป็น
แผ่นเสียงใช่ไหมครับ
เป็นที่เล่นแผ่นเสียงอะแต่
อ่าครับ
มันที่เล่นแผ่นเสียง ถูกก็มีแพงก็มี
ครับ
แต่เราจะซื้อถูกเรายังไม่มีตังค์เลย
อืมก็เลยเป็นการแกะเพลง
ต้อง กดตู้เพลงแล้วมานั่งฟังกันแรกๆเป็นอย่างนั้นจริงๆมันดูแล้วแบบ
ด้วยตู้เพลง อืม แล้วก็คือแบบว่ากอถอยหลังแบบสมัยนี้ไม่ได้ด้วย
มันกอไม่ได้มันเปิดไปก็ต้องฟังกันให้ดีอ่ะ
ต้องรอให้จบแล้วค่อยหยอดใหม่
ใช่ใช่แต่ว่าเวลาเราเล่นขณะนั้นเราก็ถือว่าทำให้ดีที่สุด
อืม อืมแบบน่าสนุกมากเลยครับมันก็เหมือนเป็นอย่างหนึ่งที่เราทำให้เราแบบตั้งใจฟัง
ทำให้เราแบบไม่ย่อท้องอ่ะเพราะมันไม่มีทางต้องพูดคำว่าไม่มีทาง
ครับผม อืมเพราะว่าแบบมันรันไปได้ทีเดียวเราก็ต้องตั้งใจฟังมากๆเลยว่าแบบ
ก็แล้ว
โน้ตนั้นเป็นยังไง
ก็หยอดก็ไม่รู้ว่ากี่ครั้งอ่ะต้องแต่เราจะหยอดต้องหยอดช่วงเวลากินข้าวเสร็จแล้วไม่มีคนอื่นเลยนะ
ครับ
ไม่งั้นเราจะไปหยอดเพลงเดียวเดี๋ยวคนอื่นก็เหม็นหน้าเอา
ฟังซ้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ อาจารย์จำได้ว่าเป็นอีริกแคลปตัน
อืม
ตอนนั้นที่เล่นว่าวงครีม
อืมครับผม
แล้วก็ จะมาเป็น เจฟเบค
อืมครับผม
แล้วก็ Deep Purple
อืม
แล้วก็จะเป็นจิมมี่เฮนดริกส์
อืมครับผม
นะฮะ ก็มันจะมา จะเป็นวูดสต็อกอะไรแล้วเนี่ยตอนหลังจะเป็นวูดสต็อกแล้วก็มาไมเคิลเชงเกอร์
อืม
อาจารย์จำได้ว่า Rock Bottom อาจารย์แกะเพลงที่ตาคลี จำได้เลยตอนนั้นออกมาเอ๊ะเพลงอะไรว่ามันสโลว์แต่เมื่อก่อน
ครับ
เพลงเวลาโซโล่เนี่ยแผ่นเสียงมันจะมีสองหน้าใช่ไหมหน้าหนึ่งยังไม่จบต่ออีกหน้าหนึ่งมันจะยาวแค่ไหนอ่ะ
อ
คิดดูดิเพลงเมื่อก่อนเขาเรียกว่าอยู่ในยุคของฮิปปี้
ืม ก็คือแผ่นหนึ่งเนี่ยมันจะมี A B ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็หน้า A เนี่ยจบไปแล้วแต่ว่าโซโล่ยังไม่จบ
หน้า ไม่หน้า A ยังไม่จบ continue อีกด้านหนึ่งอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับผม
คือเท่ากับ1แผ่นเท่ากับเพลงเดียว
โอ้โห
ถ้าเป็นตอนนี้คงไม่มีใครฟังมั้ง
อืมครับผมก็มือกีตาร์ที่อาจารย์พูดมาก็แบบอาจจะเป็นมือกีตาร์ที่หลายๆคนเคยแบบได้ยินชื่อเสียงมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เป็นแรงบันดาลใจรวมถึงเป็นแบบอิทธิพลต่อยุคดนตรีสมัยนี้ด้วยนะครับผม
ใช่ใช่ ใน คือในยุคก่อนๆนะยุคแรกๆอะฮะ
ครับผม
กีตาร์ปืนนี่มัน ก็ต้องเกริ่นไปก่อน นั้นที่โรงแรม KR
อืมครับผม
โคราช
ครับ
อาจารย์เล่นที่นั่นแล้วก็ คิด เวลานอนไม่หลับอยู่เราพักในโรงแรม ก็เห็นเป็นเขาเรียกอะไรเวลาเสาอะไรเวลาเมื่อก่อนเขาไม่มีฝ้าปิดหรอก
เป็นคานเห็นคานเลยใช่ไหมครับอาจารย์
น่าสมมติมองเฮ้ยเห็นคานไอ้นี่น่าจะเป็นปืนเฮ้ยไอ้นี่น่าจะเป็น
อื ม
อะไรเนี่ย พอเราคิดว่าไอ้ตรงคานน่าจะเป็นแบบ เป็นคอกีตาร์และคราวนี้ว่าไอ้อย่างอื่นมาเราพอคิดเสร็จ อาจารย์ก็ตอนนั้นอาจารย์เล่นกับ เพื่อน ชิโก้ตอนหลังเนี่ย
ครับผม
ตีกับคาราบาวเนี่ยแหละ
อ่าครับผม
นะฮะ ก็ให้เขามีฝีมือทาง เลื่อยไม้ก็ให้เขาเลื่อยส่วนคออาจารย์ให้ ชื่อว่าลุงสมหมาย
อืม
แกเป็นคนทำกีตาร์ในไทยซึ่งมี สุดๆมีเมื่อก่อนไม่เกิน5 คนหรอก
ครับ
ก็ให้แกช่วยทำให้
อืมก็เลยประกอบร่างออกมาเป็นกีตาร์ปืนของอาจารย์นะครับ
ใช่แต่ว่า มันยังเล่นจริงๆไม่ได้ดีเท่าไหร่
อ๋อได้เป็นแบบว่า สวยแล้วอะไรอย่างนี้
อาจารย์เอาไปออกรายการของดำรงพุตานชื่อว่าอาทิตย์ยิ้ม
ครับผม
พอไปออกปั๊บ สมัยนี้มันก็จะเป็น
Facebook IG
อะไรตอบแบบคอมเมนต์กันง่ายๆ
YouTube อ่าครับผม
เมื่อก่อน ต้องส่งจดหมายมา
อื
โอ้โหกว่าจะได้จดหมายเป็นร้อยนี่เราถือว่าดีใจแล้ว
ม ครับก็คือแบบพออาจารย์เอากีตาร์ปืนของอาจารย์เนี่ยไปออกรายการแล้วก็ได้ผลตอบรับที่แบบว่าเป็นจดหมายส่งมาหาอาจารย์แบบเยอะมากเลย
ใช่ใช่ใช่
อืมถ้าเปรียบกับสมัยนี้ก็เป็นเหมือนคอมเมนต์คนคอมเมนต์มาเต็ม
ใช่ใช่ใช่
อืม
จดหมายเป็นร้อยนี่ไม่ใช่น้อยนะ
ครับ
เราถือว่าเอ้ย เราก็เป็นแรง เราเป็นแรงบันดาลใจให้
อืม
ต้อง ทำแล้วให้เล่นได้จริงๆ
อืมก็คือเหมือนในรายการนั้นอาจารย์แค่เอาไปโชว์ตัวกีตาร์เฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันคล้ายๆเอาไปซิง
อ่าเป็น sync กับเสียง
เป็น prop อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม ก็เลยต่อจากนั้นก็เลยทำให้อาจารย์รู้สึกว่าต้องเอาจริงแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> ก็เลย
ก็จริงแล้วก็พอหลังจากนั้นอาจารย์ก็ค่อยวิวัฒนาการ ค่อยแต่งให้ดีว่าเลื่อนไปแต่ละตัวเนี่ยไอ้ตัว body เนี่ย เราจะทิ้งเลยเพราะว่าอาจารย์ไม่ใช่เอาวิธีว่าเฮ้ยพอเลื่อนมาหน่อยว่าเป็นช่องว่างก็เอาไม้อุดไม่
อ๋อครับ
ใช้แต่ว่ากว่าจะได้เนี่ย เพราะเสียงแต่ละเสียง สมมุติว่ากีตาร์บางตัวถ้าเลื่อนมาจาก ตรงนี้แค่นี้จะเสียงเหมือนกันมันไม่เหมือนกันแต่มันเอาอาจารย์ต้องเอาเสียงที่เราต้องการด้วยนะ
อืม อืม
แล้วก็เปลี่ยนเป็นหลาย ยี่ห้อ ในที่สุด
น่าจะทำออกมาแบบหลายตัว prototype เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ ในที่สุดอาจารย์ก็ได้ต้องใช้ ปิกอัพที่ใช้ถ่าน เพื่อจะให้มัน เสียงมัน feedback แล้วแบบ แล้วก็เสียงได้ตามที่เราต้องการแล้ว
เป็นแบบว่า Active Pick Up ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกๆเวลาเรามีงานคอนเสิร์ตเนี่ย
เพื่อให้ความ ครับผม
บางทีเราไม่ได้พก amp ไปเองต้องเอา
อืม
amp ที่เขามีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็สรุปมาเป็นปัจจุบัน
อืม <laughs> ครับผม
ก็ได้ ทำขาย
สุดยอดครับผมก็กีตาร์ปืนนะครับก็เกิดจากที่อาจารย์เนี่ยแบบมีความคิดเล่นๆนะครับว่าแบบเออตรงนี้มันน่าจะเป็นคอกีตาร์นะครับแล้วก็จนมาเกิดเป็นความยิ่งใหญ่ในสมัยนี้นะครับก็คือเป็นสามารถเป็นแบบว่าบทเรียนให้เราได้นะครับว่าบางทีอะไรที่เราแบบคิดเล่นๆอะไรอย่างนี้เนาะอาจารย์
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ถ้าเราแบบ
ใช่ใช่
ลงมือทำมันจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่แล้วก็อาจารย์ไม่ก็สมัยก่อนก็มีคนพูดว่า เฮ้ยจะเล่นได้เลยเล่นจริงขนาดสมัยก่อนนะแค่พูดไม่เยอะอันนี้ถ้าสมมติว่าเราโพสต์ลงเนี่ยไอ้พวกที่ <laughs> ไม่หวังดีคงจะมีเยอะเหมือนกัน
อืมใช่ครับ
<laughs> แล้วก็แต่ว่าเราต้องคิดว่าเราอยากจะทำอะไรต้องเป็นตัวของตัวเราเอง คิดว่าทำได้ต้องทำได้
อืม ครับ
แล้วก็ตัวแรกตอนนี้อาจารย์มาไว้ที่โรงเรียน
อาจารย์ใส่กรอบไว้เลยอยู่หน้าโรงเรียน
แล้วจะเล่าให้ฟังไอ้ตัวที่เห็นไหมตัวที่ตรงด้าม มันจะมีเป็น อันนั้นจะเป็นทองเหลือง
อืมครับผม
อาจารย์หาเมื่อก่อนหาคนทำยากอาจารย์ก็ไปเจออาแปะที่แกทำ ทองเหลืองให้กับ ตู้ขายกระเพาะปลาเห็นไหมกระเพาะปลาที่เป็นเวลาเขาขายกระเพาะปลาก็จะเป็นแบบ
อืมครับ ทองเหลือง
เป็นทองเหลืองนั่นแหละเขาทำให้สวยงามมากแต่พอการเวลามันเล่นไปมันก็บุบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อาครับผมก็คือที่หน้าร้านหน้าโรงเรียนสอนดนตรีของอาจารย์เนี่ยเป็นกีตาร์ที่เป็นตัวแรกเลยใช่ไหมครับ
ตัวแรกอันนั้นตัวแรกเลยแล้วก็ตอนหลังเรามีพอเริ่มทำขายปั๊บเราก็ต้องเล่นตัวที่เราทำขายเพื่อให้คนที่ซื้อมั่นใจว่าเฮ้ย
อืม อืม ครับ
ใช้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับผมก็เพื่อนๆก็แวะมาดูได้นะครับที่ร้านของอาจารย์นะครับ guitar gun มันมันสตูดิโอนะครับอาจารย์ก็แบบใส่กรอบไว้เลยนะอยู่หน้าร้านนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เรื่องราวของกีตาร์ปืนนะครับ
Talk Box เนี่ยย้อนกลับไปที่ อันนั้นตาคลี
อืมครับผม
มีนักดนตรีอยู่ คนที่จะเป็น GI ของอเมริกันเนี่ย
ครับ
ให้เขาเป็นนักดนตรีหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกคนต้อง โดนมาเกณฑ์เป็นทหาร
อืม
แล้วก็ นักดนตรีคนนั้นก็บอกเฮ้ย กิติอยากเล่น Talk Box ไหมเราก็ Talk Box คืออะไร
ครับ
แล้วเขาก็ Talk Box ก็คือกีตาร์พูดได้ แล้วเขาก็เอาเพลงของเจฟเบค
ครับผม
ที่เจฟเบคเล่นอันแรก มาให้ฟัง
อืม
เราก็ แล้วเขาก็ ทำมาให้อันหนึ่ง
อ๋อเขาทำมาเลยใช่ไหม
แล้วทำมาให้อันหนึ่งแล้วก็สอนวิธีทำ ก็เลยโอ้ เนี่ยล่ะ นั่นนะอันนั้นเป็น
อืม เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบอาจารย์
จุดแล้ว โอ้หลายสิบปีมาก
ก็สมัยนี้ก็แบบเพื่อนๆก็อาจจะเคยเห็นกันบ้างนะเขาก็มีมาใช้แบบหลายๆแนวเพลงนะครับในยุคนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับผม
เพราะว่ามันขึ้น การใช้ talk box เนี่ยขึ้นอยู่กับ การสร้างสรรค์ของตัวเองดีกว่าอย่าคิดว่าแนวเพลงเลย
ครับ
แนวอะไรก็ได้ที่อยากจะเล่น
อืมใช่ครับ
มัน บางทีเราอยากจำกัดว่าต้องแนวนี้แนวนี้ไม่ใช่อะ
ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะนำเสียงอันเนี้ยเรามีจินตนาการหรือว่าความคิดสร้างสรรค์
น่า นั่นน่ะ
อ่า
เราสร้างสรรค์อะไรก็ได้ทำสิ่งที่ มันไม่ใช่ก็ได้นะ
อืม
ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ลองทำเถอะ
ครับแต่ถ้าเราชอบก็คือ
มันอาจจะดีก็ได้ใช่ไหม
ครับผม ประมาณนี้ครับผมสำหรับ
แล้วเดี๋ยวดีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
ไอ้ช่วงที่อาจารย์เล่นสมัยเมื่อก่อนเล่นกีตาร์ปืนนะ มันเข้ากับยุคนี้เลย เข้ากับยุคนี้ยังไงครับสมมติเวลาจบคอนเสิร์ตเสร็จปั๊บ
อืม ครับ
มีพ่อแม่ มีแฟนคลับมา
ครับ
บอกขอถ่ายรูปเสร็จแล้วเราอ้าวมีใครเป็นเด็กๆมันคือมันเข้ากับ
อืม
ช่วงนี้อย่างทรงอย่างแบดเลย
<laughs>
คือเด็กๆเขาจะชอบปืนไง
อ่าครับผม
อาจารย์เมื่อก่อนได้ถ่ายรูปกันไว้เยอะนะแต่มันไม่มันหายอ่ะ
ครับ อืม
คือเราก็คิดว่าเอ้ย อ๋อนี่แฟนพ่อแม่พาเด็กมาดูเพราะว่าเป็นปืน
ครับผม
เนี่ยแหละ
ก็คือแฟนคลับของอาจารย์เนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบพ่อแม่อะไรอย่างนี้เด็กๆน้อง
นั่นแหละอันนั้นมาเข้ากับยุคนี้เลยได้โอ้โหแบบสุดๆเลยอ่ะ
ๆสุดยอดครับผมการออกแบบของอาจารย์นี่แบบอมตะจริงๆครับกีตาร์ปืน
เมื่อก่อน เวลาจะอัดเนี่ย ห้องอัดที่ ดีที่สุดในสมัยนั้นนะ คือห้องอัดศรีสยาม
ห้องอัดสีสยาม
อยู่แถวห้วยขวาง
ครับ
ก็เป็นห้องอัดที่โอ้สมัยก่อนนี่คิวหนึ่ง 3,000 กว่าร่วม 4,000 อ่ะตีว่าสัก
อืม ครับ
4,000 เมื่อ 40 ปีที่แล้ว
อืม
4,000 ก็เท่ากับ 40,000 มั้งตอนเนี้ย
อืมครับผม
แล้วก็แต่ โดยมากมันก็จะ เป็นรีลใหญ่ๆหนึ่งม้วนอัด
เป็นเทปรีลครับ
เทปรีลอัดได้ไม่หนึ่งรีลนี่ เฉพาะค่าเทปก็ 5-6 พันอ่ะ
อืมแค่ค่าม้วนเทป
ถ้าเราอยากจะซื้อเก็บไว้นะ
ครับ
แล้วก็ ม้วนหนึ่งก็อัดได้ไม่กี่เพลง
อืม
แต่เวลาการอัดเนี่ยมันมีสองอย่าง คือถ้าไม่อยากเสียเงินเยอะ
ครับ
อัดทีเดียวรวมกันเลยซ้อมมาให้ดีหรือว่าถ้าอยากเสียเงินเยอะ ถ้าอยากเนี้ยบ ก็แยกแทร็ก แยกกันอัดการที่จะซื้อเนี่ยคือหมายความว่าถ้ามันเป็นเพลงของเราแล้ว
อืม ครับ
เราซื้อเก็บไว้เลยไม่งั้นถ้าเป็นของทางห้องอัด
อืม ครับผม
พอคนอื่นเขาก็ลบไป
อ๋อ
มันจะไม่มีเราจะไม่มีต้นฉบับไง
ครับผม
มันเอา มาเกิดเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ จากตัดต่อแล้วเนี่ย mix แล้วมันก็จะเป็นเทป เล็กๆอ่ะ
ครับ
มันไม่เหมือนว่าอีกหน่อยเราจะมาแยก track แล้วอะไรอย่างนี้ได้ไง
อืมครับผม
แล้วก็แล้วมันจะมีเรื่องตลกก็คือสมมุติถ้าเราอัดกลางคืนเทปที่คุณอัดเนี่ย อาจจะโดนลบได้
อืมทำไมอะครับอาจารย์
เพราะว่า สมมติเราบอกอัด เขากำลังหลับอยู่กดปึ้งกดลบอ่ะเข้าใจไหม
อ๋อ
คือ
ครับผม
เวลาอัดกลางคืนบางที คนอัด คนกดเนี่ยอาจจะรับ2คิว
อ๋อ
พอดึกๆก็หลับนะ พอ กดอัดปั๊บดันไปกดผิดเป็นกดลบอ่ะ
ครับผม
พอกดลบไปหน่อยนี่ มันเรียกคืนแบบสมัยนี้ไม่ได้แล้วไง
อืม
Ctrl Z ไม่ได้แล้ว <laughs> ก็มันเป็นเรื่องที่ก็ดูแล้ว
<laughs> ไม่มี ครับผม
มันเป็นชีวิตจริงอ่ะ
อืมครับผม
มันเป็นชีวิตจริง
ครับผมก็สมัยนี้น่าจะแบบไม่คุ้นเคยกับอะไรแบบนี้นะครับอาจารย์
อ่าฮะอ่า
แล้วก็ถ้าที่เขาจะแบบอัดแล้วก็อัดรวมเนี่ยครับอาจารย์
อ่าฮะ
ที่มันจะทำให้เราแบบเสียเงินถูกลงเพราะว่าแบบใช้เวลาในห้องอัดน้อยอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อันนั้นก็แต่ว่าเราจะต้องซ้อม มากันให้เนียบนะคือแต่ว่ามันจะเป็นบางงาน ส่วนถ้าวงที่เขาเนียบๆก็ แต่อย่างว่าส่วนมากแรกๆก็จะ
ครับ
อัดรวมกัน ยิ่งถ้าเป็นสมัยอย่างของคุณอาสุเทพถ้าเป็น เมื่อก่อนจะมี ห้องอัดก็ชื่อว่าศรีกรุงอันนั้นจะเป็นอัดพวก
ครับ
โดยมากจะเป็นพวกเพลงไทยอมตะ
อืมครับ
ธานิน สุเทพแล้วก็ดาวใจอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะ โดยมากถ้าเป็นเขาจะมีพวกอะไรเป็น ไวโอลินเป็นกลุ่มของ เครื่องเสียงเครื่องสายนั้นโดยมากเขาก็อัดรวมกันเขาไม่แยก track
อืม ครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกนะครับ <laughs> แล้วผมอยากทราบอีกอย่างหนึงครับอาจารย์เวลาแบบอย่างสมัยนี้ครับ
เอ๊ะหลายอย่างแล้วนะ
<laughs> เกี่ยวกับการอัดนี่แบบ <laughs> ผมคิดว่าคนสมัยน่าจะไม่เคยได้ยินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าแบบสมัยนี้เวลาอัดกีตาร์หรืออัดเบสอะไรเงี้ย เวลาเราเล่นผิดเงี้ยอาจารย์เราก็แค่ Ctrl Z หรือว่าลบไปแล้วก็กดตัว
อืม
R ใหม่อะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างในยุคของอาจารย์เนี่ยถ้าแบบเล่นผิดเยอะก็ยิ่ง
ไม่ได้ เริ่มต้นใหม่
อืม
ก็จะมันจะมีแบบว่า สมมติว่าถ้าเกิดโซโล่อะไรเนี่ยที่มันมี part ที่จะแบบ continue ได้อะเขาไม่ใช่ใช่สองลายมารวมกันนะ
ครับ อืมครับผม
เขากดตัวต่อไปแบบ ตัวต่อไปของ track นั้นเลย
ครับ
เช่นแบบไอ้คนกดนี่ต้องเจ๋งมากอ่ะ คือ
อ๋อ
ก็ต้องให้เนียนอ่ะ แต่ว่าอย่างของอาจารย์ว่าเออทำไมน่าถ้ามันไม่น่าเกลียดก็โอเคเขาเหมือนมันเหมือนตัดต่อแต่ตัดต่อ real time ไง
อืมก็คือต้องแบบกดให้ทันอะไรอย่างงี้ให้เป๊ะ
เออกดให้ทันกดให้ทันเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อืมถ้าเป็นสมัยนี้ก็แบบขยับได้หลายที
โอ้มัน ก็แล้วพอผ่านอันนั้นมาอันนี้มันคือเรื่องง่ายเลยอะสมัยเนี้ย
อืม ใช่ครับผม
มันเรื่องง่ายแล้วก็เอ้าเฮ้ยไม่พอใจมันจะไม่พอใจอยู่เรื่อยๆแต่เมื่อก่อนไม่พอใจบ่อยๆไม่ได้นะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
สุดๆครับอาจารย์สนุกมากครับ
คอนเสิร์ต ที่เล่นสำหรับตอนที่อาจารย์ก็จะเป็น โดยมากก็ชอบนะแต่ว่าที่ประทับใจก็คือตอนที่ เล่นเขาเรียกว่า Pepsi Super Rock Concert
เป๊ปซี่ซูเปอร์ร็อก
ที่อินดอร์
ครับผม
อันนั้นแบบแน่นแล้วแน่นอีกแต่อาจารย์ ขาแบบว่ากระดูกส้นเท้าแตก
อื
เนื่องจาก
ม
เล่นคอนเสิร์ตที่ ดินแดง
ครับผม
แล้วก็พอมันสนุกมากเนี่ย เราเผลอตัวกระโดดลงมาจากเวทีแล้วครั้งนั้นเขาเสริมเวที
อืม ครับ
สูง
ครับผม
ก็เลยพอกระโดดลงมาเรากะ พลาด
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอย่างอาจารย์ก็ถือจะเป็นแรกๆที่มีไวเลส เมื่อก่อนเวลาเล่นเนี่ยบางคนยังนึกว่าเฮ้ยนี่ไม่ได้เล่นจริงอ่ะ
ลิปซิงค์อะไรอย่างนี้ แต่ว่าอาจารย์ใช้ wireless อยู่
ใช้ไวเลสแล้วก็อันนี้พูดถึงว่าสาเหตุที่ว่าเดินไม่ได้นะ
ครับผม
พอเดินไม่ได้ไอ้ Super Rock Concert Pepsi เนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อน ที่วงก็เป็นพรีเซนเตอร์เป๊ปซี่ด้วยไง
อืมครับผม
แล้วก็ พอเราเล่นไม่ได้เอ้ยเราเดินไม่ได้
ครับ
มัน ลองคิดดูเวลาเล่นเนี่ยอาจารย์จะแบบเดิน
อืมครับ
อะไรสนุกสนานอ่ะ
ครับ
แต่ในเมื่อมันเดินไม่ได้เนี่ยเขาเรียกว่ามันใน
อืม
ทุกครั้งเวลาเล่นไม่สบายทุกครั้ง มันแบบ มันไม่ได้ทำสิ่งที่เราสนุกอ่ะ
ครับผม
แต่ว่ามีความสุขเพราะว่าคนเยอะมากๆแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือที่เล่นกับคาราบาวตอนอีสานเขียว
อืม อืมครับผม
ที่มีพี่น้องกันเยอะแยะไปหมดตั้งแต่ นั้นนะอีสานเขียวนั่นแหละ
อืม
คาราบาว
ก็เป็นคอนเสิร์ตที่อาจารย์ประทับใจนะครับผมก็มีเรื่องราวนะครับผมสุดท้ายนะครับอาจารย์อยากให้อาจารย์กิตติเนี่ยพูดถึงร้านกีตาร์กันมันมันสตูดิโอหน่อยครับอาจารย์ว่าแบบ มีการเปิดสอนดนตรีหรือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาใช้งานอะไรได้บ้างครับอาจารย์
ครับก็ กีตาร์กันมันๆเนี่ย เราก็เปิดที่จริง เคยเปิดโรงเรียน กิตติกีตาร์ปืนอยู่ที่แฮปปี้แลนด์มา 30 ปีนะครับ แล้วก็ได้ย้ายมาที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ได้ประมาณ 1 ปี แล้วที่นี่เราจะเปิดสอนเกือบทุกวิชานะครับมีตั้งแต่เปียโน กลองกีตาร์ เบส
ครับผม
เครื่องสายก็มีนะพวกไวโอลินก็มีแต่ว่าคนมาเรียนน้อยแล้วก็ ยังมีห้องซ้อม
อืมเป็นห้องซ้อมดนตรีใช่ไหม
ดนตรีแล้วก็ อัดเสียงบันทึกเสียง
อืมบันทึกเสียงก็ได้ด้วยใช่ไหมครับ
เราแยกกันนะห้องซ้อมบันทึกเสียงก็ได้
อ่าครับผม
แล้วก็ห้องอัดบันทึกเสียงจริงๆก็ได้นะฮะอย่างเมื่อเร็วๆนี้ก็ยัง ได้อาร์ตพลังธรรมวิลลี่แมคอินทอช
อืมครับผม
มาเสียงเพลงละครของช่อง3ที่นี่ด้วย
อืมก็เพื่อนๆก็สามารถแวะมาดูกันได้นะครับผมร้านกิตติ กีตาร์กันนะครับของอาจารย์อยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะครับผมก็มีแบบเครื่องดนตรีแล้วก็มีการสอนดนตรีด้วยนะครับ
ก็เครื่องดนตรีนี่เราถือเป็นรองเราก็มีไว้แค่รับรอง พ่อแม่หรือเด็กที่อะไรอยากอันนี้เพราะอะไรเงี้ย
อืมครับผม
ก็จริงๆแล้วกีตาร์เนี่ยไม่มีอะไรมากถ้าใครชื่นชอบสไตล์ไหนอยากเล่นยังไงนั่นแหละเล่นไปเลยอย่าไปฟังใครว่าเอ้ยอันนี้เล่นแล้วไม่มีคนฟังอะไร
ครับ อืม
แค่นั้นเองแล้วก็ฝึกเยอะๆ เพราะว่าการฝึกเยอะๆฝึกให้เบื่อนั่นคือ ฝึกให้เบื่อนั่นคือการชำนาญ
อืมครับผม
นั่นแหละเพราะบางคนบอกเบื่อแล้วเบื่อแล้วไม่ได้ อย่าเล่นมาตั้งนานยังไม่เบื่อเลยอ่ะ <laughs> มันมีเรื่องให้ ค้นคว้ามีเรื่องคนอื่นที่ เราบางครั้งนะอย่าไปมองคนที่เขาด้อยนะคนที่ด้อย เขาจะมีสิ่งที่เล็กๆน้อยๆเรายังทำอย่างเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกคนอื่นนะครับ
อืม
ก็ให้พลัง ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วก็ มันจะเป็นผลที่จะทำให้ เราคิดแต่บวกเรื่องที่ดี
อืม
แล้วก็จะได้มีกำลังใจการฝึกกีตาร์ ครับอยากเห็นกีตาร์เพราะแต่ว่าตอนนี้จริงๆแล้ว
อ่า ครับ
เด็กที่เล่นกีตาร์ในบ้านเราเนี่ย เก่งๆเยอะ เก่งเยอะเลยครับ
อืมครับผม
ก็อยากจะเห็นว่า เขาออกไป อยู่ต่างประเทศ
อืม
เพื่อทำมาหากินกันเยอะๆ
<laughs> ครับผมก็เป็นคำแนะนำจากอาจารย์กิตตินะครับผมก็ ทุกคนก็เล่นดนตรีที่แบบเราชอบอะไรอย่างนี้เล่นตามสิ่งที่เราชอบนะครับ
ครับ
ครับผมโอเคครับผมก็วันนี้นะครับการสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับอาจารย์กิตตินะครับก็น่าจะเต็มอิ่มนะครับผมก็ผมนี่เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้มาสัมภาษณ์อาจารย์นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันที่ร้านกีตาร์กันมันมันสตูดิโอนะครับผม วันนี้นะครับ Music Arm ของเรานะครับก็น่าจะลากันไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณอาจารย์กิตติมากๆนะครับที่สละเวลาแล้วก็ให้เกียรติมาสัมภาษณ์นะครับ
ยินดีครับ
โอเคครับผมก็ฝากร้านของอาจารย์กิตตินะครับกีตาร์กันนะครับอยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Music Arm ของเราไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมกับอาจารย์กิตติก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Music Arms.
Music Arms.